ดิฉันกราบขออนุญาตท่านเจ้าของบทประพันธ์ เพื่อนำโน้ตเพลงและบทร้องมาใช้ในการประกวดในครั้งนี้
มันบอกว่าไม่เหมือนเพลงทั่วไป เหมือนมีคำสาปแช่งแฝงอยู่ในบทเพลง ถ้าวิญญาณของท่านมีจริง ก็ออกมา ฉันชื่อเมยากร เป็นคนสีซอเพลงท่วงธรณี
ให้น้ำตาท่วมธรณี ให้ชีพนี้ตายตกตามไป ให้แผ่นดินกลบฝัง ตามสนองทุกชาติเถิดนา ให้น้ำตาท่วมธรณี เวรกรรมนี้จะติดตามหา